Play Cineplex รายการภาพยนตร์คุณภาพที่คัดสรรภาพยนตร์ดีๆ มาให้คุณได้รับชมกันถึงบ้าน เปลี่ยนเวลาออกอากาศมาเป็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา วันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 10 นาฬิกา พบกับความลับของเหล่ายอดนักรบเวหาที่คุณไม่มีวันคาดถึงใน The Sky Crawlers สงครามกลางเวหา วันอังคารที่ 15 ตุลาคม 10 นาฬิกา อีกหนึ่งภาคต่อหนังตลกชื่อดังในอดีต จากผลงานการกำกับของอังเคิลอดิเรก วัตลีลา ในฉลุยหิน ขนไข่สุดขอบโลก วันพุธที่ 16 ตุลาคม 10 นาฬิกา เมื่อลูกตลกอย่างเขากลับไม่ตลกดังที่พ่อหวัง ในบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ วันพฤหัสที่ 17 ตุลาคม 10 นาฬิกาภาคต่อของสมุดมรณะที่โลกต้องจดจำใน Death Note The Last Name อวสานสมุดมรณะ วันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 10 นาฬิกา การเดินทางของความรักเขาและเธอจะมาเจอกันได้หรือไม่ ใน My Blueberry Night 300 วัน 5,000 ไมล์ห่างไกลไม่ห่างกัน รับชมภาพยนตร์คุณภาพจากทาง Play GTH On Air ได้แล้ววันนี้ ผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play GTH On Air ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH